คลิปนี้นะครับผมเปิดคลิปอยู่ตรงบริเวณ พื้นที่ รอตรวจนะครับ ทำไมผมมาเปิดคลิปตรงพื้นที่รอตรวจเพราะว่าผมกำลังจัดเตรียมสถานที่นะฮะเพื่อที่จะถ่ายภาพ ไปประกอบกับ การขอประเมินเพื่อเปิดคลินิกแห่งใหม่นะครับ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังในคลิปก่อนๆก็คือผมต้องขออนุญาตใหม่นะเพราะว่าผม ย้ายจากสถานที่เดิมนะครับ แล้ว เพื่อนๆถ้าเคยเข้าไปดูคลิป เก่าของผมนะครับผมจะเห็นได้ว่าผมจะมีโต๊ะเจ้าตัวนี้จะอยู่ภายใน ห้องตรวจตรงโน้นนะครับแต่ว่าพอเอาเอกสารภาพถ่ายต่างๆที่เอาไปส่งนะครับเขา เจ้าหน้าที่นะฮะเขาแจ้งว่าผมจะต้องมี โต๊ะอีกชุดหนึ่งเพื่อเอามาไว้สำหรับในการ สอบถามค่ารักษาพยาบาลนะครับคือจะไม่เอาโต๊ะที่ติดป้ายสอบถามแบบนี้เอาไปไว้ภายในห้องตรวจนะฮะเพราะว่ามันดูไม่ เขาว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าอย่างบางคนที่เขาจะเข้ามาสอบถามค่าบริการแล้วเขาต้องเดินจากด้านนอกเข้าไปยังห้องตรวจใช่ไหมครับเขาก็จะมีความเกรงใจหรือว่าบางทีบางคนเนี่ยถ้าเรายังตรวจคนไข้ อยู่เคสหนึ่งอยู่ด้านในแล้วมีผู้รับบริการคนอื่นซึ่งเขาอยากสอบถามค่านู่นค่านี่เขาก็จะเดินเข้าไป มันก็จะทำให้ เกิดความไม่เป็นส่วนตัว นะฮะเกิดความไม่เป็นส่วนตัวว่าแล้วก็ไม่เป็นมันเป็นการเปิดเผยคนไข้ด้วยนะครับดังนั้นเขา ก็แนะนำให้ผมมีโต๊ะ ซักประวัติต่างหากแยกออกจากโต๊ะตรวจนะครับก็เอาป้ายสอบถามค่ารักษาพยาบาลมาติดที่โต๊ะซักประวัติส่วนโต๊ะตรวจนี้ก็ต้องไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมแก้ปัญหายังไงผมก็ ย้ายเจ้าโต๊ะ สอบถามค่ารักษาพยาบาลของผมเนี่ยจากที่อยู่ด้านในห้องนู้นนะฮะเอาออกมาด้านนอกแล้วขยับ เจ้าโซฟาที่อยู่ด้านหลังสีขาวนะครับขยับเข้าไปด้านใน แล้วก็ทางด้านพื้นที่ห้องนี้จะให้เป็นพื้นที่สำหรับนั่งรอตรวจโดยเฉพาะนะครับไม่ได้มีจุดที่ ตั้งของตู้เย็นหรือว่าจุดที่เป็น วางป้ายต่างๆหรือว่าป้ายที่เป็นป้าย คำ ขออนุญาตนะครับป้ายที่เป็น ใบประกาศ ประกาศนียบัตรต่างๆของเรานะครับที่ใช้ประกอบในการเปิดคลินิกคือห้องนี้จะไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็ทีวีจากที่มันอยู่โซนนี้นะฮะผมย้ายออกมาทางด้านขวา นะครับถามว่ากีดขวางการจราจรไหมก็ไม่กีดขวางอย่างเนี้ยอย่างผมเดินเข้าออกมันก็สะดวกดีนะครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของ ห้องตรวจ ห้อง รอตรวจนะครับที่เพิ่มเติมก็โต๊ะตัวนี้แหละนะครับผมก็ขยับเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้ ตัวนู้นนะฮะออกมาเป็น เก้าอี้สำหรับนั่งสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นเก้าอี้สีน้ำตาลเอาละนะครับเดี๋ยวผมจะพา เข้าไปดูด้านในนะครับ ด้านในมีอะไรที่เดี๋ยวผมเปิด กระจกหน่อยนะครับเพื่อให้มันเสียงไม่ก้องจนเกินไปนะครับด้านในนะครับผมย้ายโซฟาจากตัวนอกเอามาไว้ข้างในนะครับถามว่ามันทำให้พื้นที่แคบๆไหมก็ไม่แคบๆเพราะ ผมจะพามาดู โต๊ะ ที่เป็นโต๊ะ ตรวจนะครับโต๊ะซักประวัติตรวจร่างกายผมนี่แหละนะครับตัวนี้ขนาดของมันเนี่ยถ้าความกว้างถ้าใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับก็ประมาณ จากนี้ถึงนี้ก็30เซน นะครับส่วนจากนู่นไปถึงนู่นก็ประมาณ100เซนติเมตร120เซนติเมตรนะครับเท่ากับเจ้าตัว สีไม้โอ๊กตัวนั้นนะครับสีที่เป็นสีไม้ยางพารานะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา 1,200 บาทนะครับ มันไม่มี บางอายด้านหน้าด้านข้างหรือว่าในส่วน ทางด้านอื่นนะครับแต่ว่ามันดีไซน์ทำเป็น ตะแกรงเหล็กฉีกตัวนี้นะครับก็โอเคสวยงามนะครับมี ทำเป็นช่องสำหรับ เก็บของด้านล่างเก็บของเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับก็พอได้ใส่พวก OPD card หรือว่าที่เป็นสติกเกอร์ยาต่างๆนะครับก็ใส่ตรงนี้ได้ ก็จะแก้ไขออกมาประมาณนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นข้อ ให้ผมต้องถ่ายรูปใหม่ก็คือในเรื่องของอุปกรณ์ช่วยชีวิตตรงนี้นะครับก็ถ่ายเป็นยาฉุกเฉินที่เรา มีไว้เวลามีเหตุฉุกเฉินนะครับทางเจ้าหน้าที่เขาก็ให้ถ่ายตัวอุปกรณ์ช่วยชีวิตตรงนี้ไปด้วยนะครับ ส่วนอย่างอื่นที่ผมต้องแก้ไขหลังจากที่ไปส่งเอกสารเพื่อขอประเมินรอบแรกนะครับก็จะมีในเรื่องของผ้าคลุมเตียงคนไข้ตอนนี้ผมสั่งทำแล้วนะครับ มีม่านกั้นอันนี้ผมมีแล้วแล้วก็ถ่ายรูปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เอาออกให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆนะครับ ส่วน อ่างล้างมือตัวนี้นะฮะแล้วก็ผ้าเช็ดมือตัวนั้นถามว่าผ่านไหมผ่านนะครับผมไปส่งรอบแรกไม่ได้คอมเมนต์ในส่วนนี้เลยนะครับ โอเค นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมส่วนตู้ยานะฮะก็โอเคผ่านนะครับเพราะว่าผม ทำให้มันดูมิดชิดมองไม่เห็นจากภายนอกนะครับ นี่เป็นภาพมุมกว้างภายในห้องตรวจของผมนะฮะ และก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องไปแก้ไขก็คือในส่วนของซองยาที่เป็นซองยาคลินิกนะครับอันนี้ผม สั่งทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ร้านที่ทำพวกสติ๊กเกอร์ยาหรือว่าซองยาที่เป็นของคลินิกของสถานพยาบาลนะครับ เขาก็จะทำขั้นต่ำอยู่ประมาณ 5,000 ซองนะครับ อันนี้ก็ไม่เรทราคาอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยยังไม่ถึงบาทต่อแผ่นนะครับ 0.5 0.6 0.55 0.68 อะไรประมาณนี้นะครับ สตางค์นะครับ ราคาต่อซองก็จะประมาณนั้น อันนี้ผมสั่งมาเดี๋ยว เมื่องานเสร็จเมื่อได้ตัวสติ๊กเกอร์ออกมาสำเร็จรูปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอามา ให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะน่าที่จะ แนะนำให้ทำตามให้สั่งตามร้านนี้หรือเปล่า หรือว่าจะต้อง ทำกันครั้งเดียวครั้งต่อไปไม่ทำแล้วนะฮะเดี๋ยวรอดูผลงานรอดูคุณภาพงานของร้านนี้ก่อนนะครับ โอเค แล้วมีป้ายอย่างหนึ่งที่ผมสั่งมาตัวนี้ครับ คือ ป้ายการถ่ายภาพหรือการบันทึกเสียงนะครับที่พยาบาลทำการรักษาพยาบาลเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์คือทุกวันนี้นะครับผมคิดว่าหลายๆคนหลายๆคลินิกหลายๆสถานพยาบาลก็อาจจะเจอเหมือนกัน คือคนไข้เนี่ยชอบเอามือถือมาแอบถ่าย <laughs> ว่าเราทำอะไรเงี้ยเวลาเราคุยกับคนไข้หรือว่าเรา ทำอย่างล้างแผลล้างนู่นล้างเนี่ยนะคนไข้ก็เอามือถือมาแอบถ่ายบางทีญาติก็แอบถ่ายนะครับ ติดไว้ดีกว่าจะได้แจ้งเขาชัดเจนว่าเราไม่อนุญาตให้เขาถ่ายนะ เพราะว่าบางทีเขาถ่ายแล้วเขาไปโพสต์ทาง Facebook ทางโซเชียลนะครับมันก็ส่งผลกระทบต่อเราได้ หรือว่าส่งผลกระทบต่อคนไข้คนอื่นที่เขาไม่ได้อยากเปิดเผย ว่าเขามาที่นี่หรือว่ามีอาการเจ็บป่วยอะไรยังไงเพราะว่ามันส่งผลต่อหลายๆเรื่องทั้งการเรื่องของการประกันชีวิตนะครับมันส่งผลหลายอย่างนะฮะดังนั้นผมแนะนำว่าติดไว้แบบผมเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับ ส่วนการช่วยชีวิตฉุกเฉินที่เป็นว่าขั้นตอนต่างๆนะครับ ถ้ายังจำ คลิปก่อนผมได้คือผมทำป้ายใหญ่อยู่หลังตู้เนี้ยแล้วคราวนี้ผมไม่อยากแกะออกมาเพราะผมเคลื่อนตู้ไป แล้วมันก็บังใช่ไหมครับ ผมก็เลยสั่งเจ้าตัวนี้มา เป็นขนาดเล็ก ตัวนี้นะครับเขาก็ทำเคลือบอย่างดีเลยนะฮะ คุณภาพงานปริ้นงานสีก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็อีกป้ายหนึ่งของผมก็อยู่ทางด้านนอกนะฮะถ้ายังจำได้ โอเคครับ ในส่วนอื่นในเรื่องสัญญาเช่านะครับ ผมก็ต้องเพิ่มเอกสารหลักฐาน เพิ่มเติมในส่วนของทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของเจ้าบ้านเจ้าของที่ดินนะครับ พอดีผมเอา เอกสารที่เป็นของผู้อาศัยไปส่ง แล้วคราวนี้สสจเขาไม่รับนะครับ เขาบอกว่า จะต้องเป็นเจ้าบ้านเท่านั้นที่ทำธุรกรรมกับเรานะครับ ผมก็ ทำใบมอบอำนาจขึ้นมาให้เขาเซ็น แล้วก็ขอทะเบียนบ้านบัตรประชาชนของเจ้าบ้านมาแนบเอกสารเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็อย่างอื่นมีเพิ่มเติมไหม ก็ ไม่มีนะครับ มีอย่างหนึ่งนะครับจริงๆผมรีวิวในส่วนของอีกช่องหนึ่ง YouTube ไปแล้วนะครับคือเจ้าตัวนี้แหละเจ้าไอ้ ตู้เย็นมินิ <laughs> ตู้เย็นมินินะครับขนาดเล็กมากๆเท่าประมาณ2ฝ่ามือนะครับผมเอามาแช่ พวก ชุดตรวจโควิดหรือว่า ยาบางอย่างที่ต้องแช่เย็นนะครับก็เอามาแช่ตรงนั้น ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ น่าจะ หมดแล้วนะครับที่ อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็สรุปเลยนะครับที่ผมทำใหม่เพิ่มเติมใหม่ก็คือจะเอาโต๊ะ ตรวจร่างกายโต๊ะซักประวัติด้านในเอามาไว้ด้านนอกนะครับผมไม่อยากแกะไอ้ป้ายสอบถามค่ารักษาพยาบาลตัวนี้แล้วก็ไปหาซื้อ โต๊ะตรวจชุดใหม่มาอีกโต๊ะหนึ่งนะครับราคา 1,200 เอามาแทนโต๊ะเดิมแล้วก็ย้ายโซฟาเข้าไปข้างนู้นย้ายทีวีจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับ กีดขวางไหมไม่กีดขวางนะครับมีเครื่องชั่งอยู่ด้านขวามือป้ายบัตรคิวแมสแจกน้ำดื่มอย่างอื่น ย้ายพัดลมจากแทนทีวีไปวางตรงมุม ทางด้านหลังนะครับก็ไม่กีดขวางเท่าไหร่ นะครับตรงนี้ผมก็เอาป้าย นู่นป้ายนี่มาเอาเครื่องวัดความดันมาวางนะฮะเอาตัว ป้ายสแกน QR code สำหรับจ่ายเงินตรงนี้มาวางนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนพูดอาจจะเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าจะ รีบๆให้เสร็จภายใน10 นาทีเพราะว่าพูดนานเกินไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ความคืบหน้าอย่างอื่นทำเสร็จอะไรบ้างถ้าผ้าคลุม ตัวคนไข้เสร็จเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับแล้วก็อะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นซองยานะครับทำเสร็จเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วก็อาจจะ แนะนำด้วยว่าควรทำหรือไม่ควรแนะนำร้านนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ